สิบกว่าปีที่แล้วครับเราไม่รู้จักหรอกครับว่าคำว่าอินทรีย์คืออะไรเรารู้แต่ว่าเราอยากปลูกพืชหรือว่าเราอยากปลูกมะพร้าวโดยที่ไม่ใช้สารเคมีเราอยากมีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็ณปัจจุบันเนี่ยเราอยากทำที่เนี่ยครับให้เป็น learning center หรือว่าให้เป็นศูนย์เรียนรู้เล็กๆเพื่อให้คนในชุมชนหรือว่าคนที่สนใจอยากจะทำเกษตรแบบอินทรีย์หรือว่าเกษตรแบบที่ไม่ใช้สารเคมีนะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาลองดูว่าอันเนี้ยมันสามารถนำไปปรับใช้กับสวนของตัวเองได้หรือเปล่าครับ ราชบุรีเนี่ยจริงๆแล้วเป็นหนึ่งในสี่จังหวัดของประเทศไทยที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมได้ดีที่สุดเราก็เลยตัดสินใจว่าเราอยากปลูกมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็ปลูกแบบที่เราจะไม่ได้ใช้สารเคมีครับณปัจจุบันเนี่ยครับราคามะพร้าวเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนมากเราอิงราคาจากต่างประเทศเป็นหลักนะเพราะว่ามะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเป็นมะพร้าวที่ส่งออกซะส่วนใหญ่เลยทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถควบคุมราคาได้เราจึงมีการเปลี่ยนกระบวนการของเราเองครับโดยที่เรามีการแปรรูปเป็นน้ำมะพร้าวเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากน้ำมะพร้าวน้ำหอมของเราเองครับเพื่อแก้ปัญหาเรื่องราคาตกต่ำ การทำอินทรีย์ครับหรือว่าการทำเป็นออร์แกนิกจะไม่ใช่แค่ไม่ใช้สารเคมีแต่ว่ามันจะมีกระบวนการอื่นอีกจุดแรกของเราเลยเนาะก็คือเราต้องมีแหล่งน้ำที่ปลอดภัยเราต้องมีบ่อพักน้ำก่อนที่จะนำน้ำเข้าไปใช้ในฟาร์มเรามีการเลี้ยงปลาตะเพียนในร่องสวนเพื่อกำจัดวัชพืชทางน้ำโดยที่เราไม่ใช้สารเคมีในการฉีดพ่นอันที่สามเรามีการเลี้ยงผึ้งชันโรงเพื่อช่วยผสมเกสรให้กับมะพร้าวเรามีการปล่อยแตนเบียนบาคอนเพื่อช่วยกำจัดหนอนหัวดำทุกๆสิบห้าวันเรามีการทำ buffer zone หรือว่าแนวกันชนครับเพื่อป้องกันละอองเคมีจากพื้นที่ข้างเคียงแล้วก็สุดท้ายก็คือเรามีการจดบันทึกข้อมูลในกิจกรรมแปลงทุกอย่างรวมถึงผลผลิตด้วยครับในแต่ละรอบว่าเราได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่มันมีความสมบูรณ์หรือว่ามันมีความเหมาะสมตามจำนวนที่มันควรจะเป็นหรือเปล่า เรามีความตั้งใจให้ผู้บริโภคเนี่ยได้เห็นว่าเราขายความจริงใจเราเลยเอาสิ่งพวกนี้ครับมาเข้าสู่กระบวนการเพื่อขอใบรับรองจากหน่วยงานต่างๆจนสุดท้ายเราก็ได้การรับรองจาก Organic Thailand จากกรมวิชาการเกษตรแล้วเราก็ยังมี พี จี เอส ของสามพันโมเดลเราจะมี พี จี เอส ของราชบุรีแล้วเราก็ยังได้ จี ไอ Thailand หรือว่าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ว่านี่คือมะพร้าวน้ำหอมราชบุรีแล้วก็ล่าสุดเราได้ปศุสัตว์อินทรีย์ซึ่งเป็นขอบข่ายการผลิตผึ้งชันโรงเราไม่ได้บอกว่ามะพร้าวเราอร่อยที่สุดแต่เรากำลังจะบอกว่าเราส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดของเราให้กับลูกค้า จริงๆแล้วเราไม่ได้ทำตามเทรนด์เนอะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของความยั่งยืนหรือว่าเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาชุมชนอยากขยายขอบข่ายหรือว่าเป็นต้นแบบให้กับคนในชุมชนหรือว่าคนที่สนใจอยากจะมาปลูกมะพร้าวเราอยากบอกเล่าเรื่องราวเนอะหรือว่ากระบวนการทั้งหมดของเราครับมันสามารถทำได้จริงมันสามารถขยายผลได้จริงมันสามารถไปต่อยอดได้จริงๆ